ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวต้นกระท่อมครับ พอดีเพื่อนๆถามกันมาครับว่า เสียบยอดกับต้นกิ่งมันแตกต่างกันยังไงครับ นี่ครับ ไอ้นี่ ตอกระทุ่มนะครับนี่ตอกระทุ่มเสียบยอด ต้นบ้านกันแดงครับ ความแตกต่างมันเพราะว่า มันจะ ใหญ่ได้กินเหมือนกันครับนะครับต้นนู้ผมเสียบตอกระทุ่มครับใหญ่นะครับครับ สูงจะได้นะครับ นี่ได้กินอยู่ครับ ไอ้นู้การแดงครับนี่ครับมาดูครับ นี่ครับเราต้นกิ่งการต้นกิ่งนะครับ นะออกรากแล้ว บางคนคงงว่า ต้นกิ่งเสียบยอด พอลูกอะไรกินเร็วกว่า ต้นกิ่งในกินเร็วกว่าครับเชื่อผมนะครับ1,000,000%นี่ครับเสียบยอด นี่ กิ่งที่ผมจำไว้ติด ก็ รอยกิ่งติดประมาณ40ก็ไม่เป็นไรครับตามไปเล่นๆครับ นี่ ต้นที่ผม โตกระตุ้มแล้วก็ผมเสียบยอดต้มบ้านก้านแดงอย่างนี้ครับ พอใหญ่ครับกินได้ปกติ แต่แหนนี่ที่แตกมานี้ก็เด็ดออกเลยครับ เด็ดออกเลยครับ ทั้งหมดเดี๋ยวผมจะไปดูอีกต้นครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ นี่ก็ ตอนนี้ลูกก็ต้มก้านแดงครับ ก้านแดงนี่ ก็นี่ อันนี้ก็ ตอกระทุ่มนะครับ ก็เสียบยอดก้านแดงนี่ก็ติดเลยนะครับ เราขุดเฉพาะตอมาแล้วก็ก่อนจะลงดินเราก็เสียบยอด แล้วก็ปลูกได้เลยเราอย่าปลูกก่อนปักเสียบยอด เพราะเปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยครับ อันนี้ผมลองทำดูสองวิธีครับ ปลูกก่อนเสียบยอดกับเสียบยอดก่อนแล้วก็ปลูก วิธีปลูกก่อน กิ่งจะตาย ส่วนมากจะตายครับ ก็ทำอย่างนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ผม นี่วิธีการเสียบก้างเสียบก้าง เสียบก้างติดแล้วครับเสียบก้างเสียบก้างติดแล้วครับก้านแดง ก็นี่ครับนี่โตกระตุ้มครับ นี่ก็ติดแล้วนี่ก็เด็ดออกเลย นี่ก็อีกต้นนึงครับอ๋อนี่ติดแล้วนี่ต้องตัดออกนะครับ ผมติดแล้ว นี่ดูครับเพื่อนๆ ที่ผมจำปักไว้เล่นๆติดนะครับ นะครับ ติด ก็สามารถเสียบยอดเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ติดแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ติดแล้วเราก็เกะตรงอะไรครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามใครด้วยนะครับสวัสดีครับ